โอ้ ละเนอทำบุญจังได้เล่าเออถึงได้มาเจอสาวเจ้า น้องอยู่ดงดอยดินแดนห้วยป่าและเขาถิ่นพงไพรในป่าลำเนากวานแห่งพะเยายังงามละเนอ โอ้ นวลน้องเจ้าคงสร้างบุญด้วยทองไผ่มองเห็นจึงหลงเพิ่มถึงอยู่พะเยาน้องยังสวยแจ่มเลิศเลอสาวเมืองกรุงยังบ่เทียมเธอใช่ยอนะ
สวยครับสวย ครับ
รีวีทางโชเฟอร์
ตอนนี้คณะลูกทัวร์เรานะครับ ได้ เตรียมตัวเดินทางแล้ว โชคดีโชคดีเจอกันพรุ่งนี้เช้า เดี๋ยวตามไป
ถึงตอนนี้
ค่ะประตูนี้นะคะก็เพื่อนเจ้าสาว ค่ะมาประตูนี้นะคะเมื่อสักครู่ก็ทดสอบสมรรถภาพทางกายไปแล้วนะคะ
ทางกายทางกายทางกาย
ต่อไปนะคะประตูนี้ก็ทดสอบความอ่อนน้อม
ว้าว
ความยืดหยุ่นของร่างกายนะคะ
ว้าว
ก็ให้เจ้าบ่าวนะคะ ลอดลอดประตูของเรานะคะโดยหงายหน้าแล้วก็ ทดสอบอีกรอบก่อนถึงเจ้าสาวนะคะมีแรงพอไหมเอ่ย อ่าเริ่มได้เลยค่ะ
โอ้ยต่ำเกิน ต่ำโคตรต่ำ
ผู้ช่วยได้นะคะอ่ะลองค่ะลอง
ลองลองลองตัวช่วยก่อนได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ ช่วยอ่ะเริ่มเริ่มเริ่ม
เออนั่นนั่นนั่น
ใช่ได้ใช่ได้ อ่ะ เริ่มเลยค่ะ
ตามไป
อันนี้สามได้ไหมคะ
ครับมาถึงประตูสุดท้ายครับ ประตูสุดท้ายนี่ก็จะเป็นประตูทองนะครับ
น่ารักจังเลยค่ะ
ยังมีกล่องส่งตัวเจ้าสาวเจ้าบ่าวขยับมาลูกขยับมา
ใจดีกับพี่อาร์ตด้วยนะลูก
ขยับมาอันนี้ประตูอะไรครับ ประตูทองทำยังไงถึงจะผ่านได้ครับประตูทองเนี่ย
กันไว้
ให้ทำอะไรดีให้เจ้าบ่าวทำอะไรดีถึงจะผ่านประตูทองได้
ให้นะอา
ร้องคำว่ารัก
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายเหรอ เจ้าบ่าว เจ้าบ่าวอ่อนแรงแล้วนะ มามาแห้งไปมาแรงเนี่ยเด้อ บอกรักบอกรักบอกรักเจ้าสาวดังๆนะบอกวัน ที่เจ้าบ่าวเออ เออบอกบอกรักเดี๋ยวเออ เอาเจ้าบ่าว บอกรักเจ้าสาวดังๆสิครับรักน้องน้องหน่อยมากไหมดังๆไปถึงลูก
หน่อยครับ
เบาไปเบาไปไม่ได้ยินเลย
หน่อยครับ
ไม่ได้ยิน
ทุนหัวของเรา
เออ น้องเขาบ่าวอาร์ต
เออ รักหน่อยนะครับ
รู้สึกเจ้าบ่าวจะอ่อนล้าแล้วจะผ่านประตูเงิน
ไอ้ฮักเจ้าเด้อ
เอ้ย โอ้ครับ เอาละ อยากได้ไหมครับอยากได้ซองไหม อยากได้ซองอ่าจ้าน้องจะเอากี่ซองน้องจะเอากี่ซองครับ ชูนิ้วชูนิ้ว หนึ่งซอง มักน้อยมักน้อย
ใจดีจังเลย ยังไม่ได้รับซองให้ผ่านแล้ว ขอบคุณครับ
ประตูนี้ก็คือ
กาลาสัมพุทโธ ทักขินโย มุญจเล สังโฆ มังกลาสัมพุทโธ วะละตะขิน
นะครับนางสาวอรพันธ์มโนคำครับจะเป็นผู้เจิมหน้าผากเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับให้กับคู่บ่าวสาว สามกลุ่มฮะ นะครับ เหนือคิ้วเหนือคิ้วเหนือคิ้วด้านขวาครับ ครับลงมาข้างล่างนิดนึง ครับเหนือคิ้วเหนือคิ้ว แต้มอีกนิดหนึ่งแต้ม เต็มนิดหนึ่ง แล้วก็กำลังจะเตรียมนะครับของ ขวัญนะครับที่จะมอบให้สำหรับ ญาติผู้ใหญ่ที่มาผูกข้อมือให้กับคู่บ่าวสาว
หยุดที่กันและกัน หนักร่วมฝ่าฟัน ยากที่ซอยกันบืน จังใดมากลายเป็นอื่นมาเฮ็ดกันใด แท่นอใจคน แล้วคำว่าฮักกัน มือนั้นมันเหียทิมสาย แล้วคนที่ว่า
เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี เคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไร ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเจอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ขอบคุณแดนเซอร์ทั้งหน้าด้วยนะคะ ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวัน มีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงมันตัวเธอ ที่มีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที ชีวิตของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ และได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดี ขอบคุณนะที่ทำให้ทุกทุกนาที ได้มีความหมายที่สำคัญตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเจอยิ่งได้รู้จักยิ่งรักเธอหมดใจ พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเจอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ยิ่งรักเธอหมดใจ
แม่บอกแม่บอกไม่ได้บอกปะ แม่บอกดูแลอาร์ตด้วยนะ แม่แม่เจ้าบอกดูแลหน่อยด้วยนะไม่ถูกแม่แม่ต้องบอกว่าหน่อยดูแลอาร์ตด้วยนะ
เรียบร้อยดีงานสนุกสนานด้วย
มีเงินลงมาขนาด บอกแจกน้องมึงแจกมั่วแล้วไอ้ลูกร้านมูเจ้าไปไงไม่พูดละสองเลยไอ้มั่วแล้ว
เจ้าบ่าวเจ้าสาวหันหน้าบางนี้หน่อยครับ เจ้าบ่าวเจ้าสาวหันหน้ามาหน่อยครับ โอเค แชปโอเค
อันนี้ของใครอ่ะ ใครฝากใครเมื่อวานวะ แต่พี่ลอกเอาไป
bye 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 เจอกันใหม่เจอกันใหม่
ผมจะไปนะ
เอาพี่กลับไหมอยู่กับพี่วัดไหมล่ะ
พี่ไปเด้อ
bye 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 โชคดีโชคดีครับโชคดีครับปลอดภัย ครับ
แอนแอน
เดี๋ยวเจอกันทริปหน้า
ครับไปเดินทางปลอดภัยเด้อ พี่โก้ เออเอาออกเลย กราบขอบคุณและเดินทางโดยสวัสดิภาพ
เอา ฟังเจ้าภาพฟังเจ้าภาพ
ขอบคุณที่ ร่วมงานในวันนี้นะครับขอบคุณอย่างสุดใจ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ โอกาสหน้าหวังว่าจะได้พบกันใหม่
ไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องเราโตแล้ว อ่าไม่ต้องร้องมีครอบครัวแล้วที่นี่แหละไม่ต้องร้อง
ญาติว่ายังไงทุนหัวของบ่าว พูดว่า ทุนหัวของบ่าว
โอ้ย
อะไรอาวอนอีก
ตั้งเหี่ยวอีก โอ้ย
พี่เจอกันที่น้องไทยลุง
ครับ
ปีหน้าน้องไทย
หนองคายครับหนองคายเจอกันหนองคายครับ
ปีใหม่ก่อนปีใหม่
ปีใหม่ ให้ผ่านปีใหม่ก่อน
ปีใหม่ไปบ้านไหนเนี่ย
อุบลไปอุบล ครับคณะทัวร์คนสุดท้ายนะครับผู้โดยสารคนสุดท้ายขึ้นรถแล้วนะครับ ด้วยด้วยรักและคิดถึงนะครับ ครับผมก็เลยครับอ๋อเหลืออีกคนหนึ่งครับ ครับอ่าเอ้ เจอกันปีใหม่เจอกันปีใหม่
แม่ แม่ บ๊ายบาย
เอ่
บ๊ายบายแม่
อ นอนให้สนุกนะครับ
นอนให้หลับนะแม่
โอ้ย โอ้ย โชคดีโชคดีดี อุ้ย อ้าวเอาขึ้นรถบัส ยังเหลือยังเยอะนะคนเราเนี่ย
รถรถรถหน่อย
รถรถเจ้าสาวระวังระวัง